นานาฬิกามีอะไรอยู่ข้าง
ไม่ได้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 
ขอโทษครับ
เออหูเอ้ยอะไรอ่ะ
ห้าห้าพยห้าพยางค์ของเรามันสามพยางค์อ่ะ
แล้วของเราเป็นของเหลวเลย
ใช่อ่ะมา
อ่าลองอ่าติเอาเลยเอาเลย
กลับมาก่อนเลย
โอเคมาสนุกกับ Bill Please กัน
เย้ ได้เช็คบิลละ
เรายังอยู่ ได้เช็คบิลแล้วเมื่อกี้นี้เขามาพูดคุยกับเราเนาะใน
เออ
Talktaurantx เพราะฉะนั้น Bill Please ของเราเล่นเกมสนุกสนุกง่ายๆก่อนที่จะออกจากร้านเราไปเรามีเกมให้เล่นคือใบ้คำสามสี่ห้า
อืม เย้
เราไปดูกติกากันเรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะให้จับ ว่าแต่ละคนจะได้
กี่พยางค์
กี่พยางค์ในการใบ้สามสี่หรือห้าอ่ะเชิญจ้า
นี่แล้วกัน
อุ้ยฉันขนลุกมากเลยอ่ะ
แป๊บนึงนี้เราแบ่งทีมกันหรือยังแล้วให้เขาเลือกหรือยัง
ยังไม่ ยังไม่แบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้อันนี้ก่อนแล้วให้เขาเป่ายิงฉุบแบ่งกันอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อ่าได้อ่าได้
อ่านี่เปิดเลยใช่ไหม
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
อ่าผมเห็นละผมได้
อุ้ยผมได้สาม
ผมได้ห้า
เอาแล้วน้อยสุดกับมา
คือไม่มีใครได้ตรงกลางเลยมันไม่มีใครมีแบบดวงตรงกลางเลย
ไม่น้อยสุดกับมาเธอ มันถึงจะสนุกไงเราถึงจะให้ความแบบแตก
เออ
อันนี้คือใบที่เราสามารถใบได้
ต่าง ใบ้ ใช่ก็คือใบ้ได้แค่สามพยางค์ส่วน
ใช่
อ่า
โอปอใบ้ได้ห้าพยางค์
จำนวนพยางค์ไม่นับเป็นคำด้วยนะ
โอ้โห ไม่นับเป็นคำนะนับเป็น
โอเค
เออ
พยางค์โอเคอย่างที่สองคือเป่ายิงฉุบว่าจะได้อยู่ฝั่งใคร
เออคนชนะเลือกว่าจะอยู่ทีมพี่ตั้มหรืออยู่ทีมหนึ่ง
อ่า ใช่ ถูกต้องอ่ะเป่ายิงฉุบอ่าเชนได้เลือกว่าจะอยู่ฝั่งพี่หรือฝั่งพี่เนย
อุ้ย
พี่ตั้มหรือพี่เอ
เอาพี่ละกันเอาเอาใกล้ๆผมเลย จะได้แบบ
อ่ะ
อ
แบ่งไปเลย
ตามนั้น
เอาละโอปออยู่ฝั่งเนย
สู้ๆนะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยอ่ะต่อไปคือเรามาหยิบหมวด
ได้ อ่า
อ่ะหยิบหมวดกันว่าจะได้หมวดไหน ปึ๊บ โอ้โหใกล้มือมากเหมือนแบบไม่ต้องเออใกล้มือมาก
ของแข็งครับ
ของแข
ของผม
แล้วอีกอันอ่ะ
็ง
ของเหลว
ของเหลวของแข็งกับของเหลวเหรออืมอ่ะจะลองดูแล้วกันอ่ะเป่ายิงฉุบ
อ่ะ ใครชนะ
ใครชนะได้เลือกได้เลือกว่าจะเลือกเล่นก่อนหรือเล่นหลังอ่ะเป่ายิงฉุบฉุบอ่าเล่นก่อนหรือเล่นหลังเล่นก่อนหรือเล่นหลังเล่นก่อนหรือเล่นหลังเชิญเล่นหลัง
เริ่มเหรอ อ๋อได้เลือกด้วย อืม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เอาเล่นหลังแล้วกัน
เอ
นั่นไง
เล่นหลัง
ออ่ะเพราะฉะนั้นโอปอกันเนยเล่นก่อนอ่ะสำหรับหมวดของแข็ง
อ่าได้
ได้ครับ
งั้นให้โอปอใบ้ก่อน
อ่
อ่
แล้วเดี๋ยวเนย
า
า
ทาย
มีทั้งหมดสิบคำด้วยกันอ่ะ
ได้ครับ
เออพยายามมันต้องได้ดิ
โอเคหนึ่งนาทีนะสำหรับการใบ้คำในครั้งนี้ห้าพยางค์สำหรับโอปอ
ได้
อ่านับนับนับมือไปก็ได้จ้ะโอเคสามสองหนึ่งไป
นับนิ้วได้
เอาไว้นั่งครับ
เก้าอี้ครับ
ถูกต้องครับ
อุ้ยตื่นเต้นละ
เอาไว้โทรครับ
โทรศัพท์ครับ
ถูกต้องครับ พาราเซตามอลเป็นอะไรครับอุ้ยขอโทษครับ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฟาดผิดผิดอ่ะ
ดูเวลาครับ
นาฬิกาครับ
ถูกต้องครับ
อืม
จริงจังมากเลยนะ
ข้ามครับ
อืม
นานาฬิกามีอะไรอยู่ข้างขอขอขอโทษครับ
ไม่ได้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 
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
เอาไว้อ่านครับ
หนังสือครับ
อืม
ถูกต้องครับ เค็มเค็มครับเค็มเค็ม
ฮะ น้ำปลา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ผิด
อะไรวะเค็มๆอ๋อ
เกลือครับ คราวนี้หวานนะครับ
น้ำตาลครับ
อื
ถูกต้องครับ
ม
และช้าอะไรเนาะ
ช้าแล้วเนาะ
เออเย็นเย็นครับ
น้ำแข็งครับ
ถูกต้องครับ
อืม
แต่มันขึ้นด้วยน้ำหมดเลยแล้วเป็นของแข็งอ่ะ
เอาไว้ทาครับทาทา
สบู่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้
แล้วก็
อะไรอ่ะ
สุดท้าย
ข้ามแม่น้ำครับเราข้ามแม่น้ำ
สะพาน
เออ
ถูกต้องครับ
ยากเหอะ
ยากมาก
หมายถึงคนเนี้ยยากเหอะ
ยากมากยากมากยากห้าห้าพยห้าพยางค์ของเรามันสามพยางค์อ่ะ
แล้วของเราเป็นของเหลวเลย
ใช่อ่ะมา
อ่ะลองอ่ะลอง
อ่ะ มา
พร้อมไหมคะโอเคอ่ะทีมพี่ตั้มพร้อมแล้วงั้น
พร้อมมา พร้อมมา
ห้าสี่สามสองเริ่มครับ
เช็ดแผล
สำลี
ไม่ใช่ ครับ
อ๋อโอเค
อืม อ่า น้ำเวลาเศร้า เอ้ย
เลย
เอ้ยไม่ได
เอ้ยได้โอ้ย
้โอ้ยสามเกินเกินเกินสามสามสามเท่านั้นสามเท่านั้นสามเท่านั้น
อุ้ย เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ
ออกไปกินนี่ต้องน้ำตาแน่เลย
โอ้โห
อืม
อืม เอาไว้เซ็ตผม
เจลเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยอืม
อืม เหมือนกาแฟสีส้ม
ชา
เลยเหมือน
เลย
ไทย
กาแฟสีส้มมาเล
เลยสะเกินสามคำ
โอ้ ย
ย
แล้ว
เห็นไหมฉันสติมีแค่สามคำเนาะเออ
อืม
ไว้สระผมครับ
แชมพูอ
ใช่ครับ
อ่ะอัน่นี้อันนี้หยวนอันนี้หยวนให้อ่ะ
า
กินกับขนมปัง
อ่าเกินค่ะเกินพยางค์
ไม่ใช่
เกินพยางค์กิน
จริงเหรอ
ขนมปัง
กับใช่กินกับขะได้แค่ขะ
ถามแล้ว
อ๋อ
เท่านั้นสามพยางค์สามพยางค์ลูกใจเย็นสามพยางค์สามพยางค์
จบ เอาไว้ดม
โอ้โห
พิมเสนเหรอ
ถูกครับโอ้ยผมไม่คิดว่าจะถูกเลย
เราแก่เหมือนกันนะเราเดาได้อะ
โอ้ย
เอาไว้ลบ
ลิควิดอืม
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เอาไว้แปลง
ยาสีฟันอ่า
ถูกครับ
เอ้ย
อ่าหมดโอเค
อาหมด
อ่า
เดี๋ยวเราใบ้ให้เขาตอบบ้าง
อ่า
โอเค
เออ
โอเค
หมวดเดิม
นะครับ
หมวดเดิม
อย่าแอบมองนะเดี๋ยวเราชูให้กล้องนี้นะโอเค
ครับผม
อ่ะยังพร้อมมา
อ่า เอาเลยพร้อมอ่ามาเริ่ม
แล้วเธอนับให้หน่อยสิ
ห้า อ่าสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยเราห้าพยางค์ใช่ปะลืม
ห้าพยางค์ห้าพยางค์
ปูพื้น แล้วเย็น
ปูพื้นละเย็นข้ามครับ
โอ้ย
อุ้ยยากอ่ะ เออหูเอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยขอข้ามก่อนเดี๋ยวกลับมา
โอเคโอเค
เออ
ดับกลิ่น
โหดมาก
ดับกลิ่นในห้องน้ำ
ลูกเหม็น
อ้าย
เฮ้ย
อ่ะ
เฟอร์นิเจอร์โบราณ
นาฬิกา
ไม่ใช่ผิดโอเค
ยากมาก
เรื่อยอ่ะ
เขียนหนังสือ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันตอบอย่างอื่น
แต่ข้ามข้ามเมาจะข้ามไหมอ่ะข้ามข้ามข้ามอ่ะข้ามอันนี้เออใช่ข้ามอยู่เหมือนกันนะ
ข้ามก็ได้ ข้ามมาไหนวะอันนี้
อ่ะ
เอ่อ ทอนเงินไม่ใช่แบงค์
ทอนเงินไม่ใช่แบงค์ คิว อาร์ code อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห ของแข็งนะของแข็ง ของแข็งเออ
อ๋อ โอเคโอเคตอบใหม่ได้ไหม
เออ
ไม่ได้ตอบได้ครั้งเดียว
เป็นส่วนหนึ่งของแหวน
เพชร
เออ
เออ
โอ้โห
หนูช่างสรรหาคำเนาะ
พูดแบรนด์ได้ปะ
ฮะ
พูดแบรนด์ได้ปะ
ไม่ได้ห้ามพูดแบรนด์
เอิ่ม เอาไว้ใส่น้ำผิดแน่
กระติก
ผิด
นั่นไง
บอกแล้วบอกแล้วว่าถ้าพูดชื่อแบรนด์รู้เลย
อุ๊ยก็ต้องห้ามพูดสิ่งนั้นด้วยดิ
อะไรอะไรเร็ว
ยากมาก
ยังมาข้ามไป
เอออะข้ามก่อนก็ได้
อ่าข้ามไปอ่าสุดท้ายสุดท้าย
อันสุดท้ายแล้วเนี่ย สีส้ม สร้างบ้าน
อิฐครับ
อ่า
เออ อยากให้ดูมากเลยอะว่าแต่ละคำอะ
ไม่ โหดมากแล้วประเด็นคือ
แก้ว
เนี่ย
หมวด
แล้ว
น้ำ
แล้วประเด็นคือหมวดเนี่ย
มันห้ามใบ้สิ่งเนี้ย
พี่อยากรู้ว่าหมวดเนี้ยหนูจะไปก่อสร้างกันเหรอโหแต่ละอันคือแบบมี
โต๊ะ
เนี่ย
แต่หมวด
ไม้
มีแต่หมวดเกาะมีแต่หมวดก่อสร้าง
แล้วใบ้
อ่ะเมื่อกี้นี้
เลย
ไงอะ
ที่บอกว่าทอนทอนเงินไม่มีทอนเงินไม่มีแบงค์คืออะไร
เหรียญใช่ไหมครับ
เออ
เออ
อันเนี้ย
เนี่ยดูดิ
หินอ่อน
ยากมากหินอ่อนยากสุดอ่ะมาต่อไปเป็นฝั่งพี่กับของเหลวหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่า อ่ะห้าสี่สามสองเริ่มครับ
ตกพำพำ
ฝน
ถูกต้อง
อุ๊ยมาทรงดีซะละ
หยดติ๋งติ๋ง
น้ำ
ไม่ใช่ กลิ่นยั่วยวน
น้ำหอม
ถูก
อุ๊ยพี่ตั้มมันเก่งว่ะ อืม
แวมไพร์ดูด
เลือด
อืม เอาสิเอาเลยเอาเลย
กลับมาก่อนพี่
มันยากมากจริง
อ๋อข้ามไว้ก่อนนะครับ
อ่ะข้ามก่อนข้ามก่อน บีบไข่เจียว
ซอสเหรอ
ได้ไหมได้ไหมทีมงานโอเค ข้นสีขาว
โอ้โห ตอบดีๆนะ
มายองเนส
ผิด
อ้าว
แต่เขาเก่งนะ
แต่เก่งเก่ง
เออ
บีบขนมปัง
นมข้น
อืม โอ้ยกูเครียดครับ อ่าข้าวของเหลว
ข้าวของเหลว โจ๊ก
อื
เฮ้ยเก่ง
ม สุดท้าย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 
เฮ้ย
ชื่อคนนี้
โอ้โห
เนยครับ
เออ
ขี้โกงคำสุดท้ายขี้โกงมาก อยากให้วนกลับมาใบอันนั้นอะ
อันไหน
อันที่เธอข้ามไปมีอยู่อันหนึ่งอะ
อันไหนวะ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่
อ๋อข้นสีขาว
ข้นเหรอแป๊บนึงนะ
ข้นสีขาวมีข้นสีขาว
กับอีกอันหนึ่งด้วยเอออันนี้อันนี้อันนี้
อันเนี้ยใบยากมาก
ข้น
อ่ะมีข้นสีขาวอ่ะข้นสี
เอาเดี๋ยวเอา
มัน
ขาว
มายองเนสก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
นมข้นก็ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่
ฉันว่ายาก
มีอีกมีอีก
เออ
จริง
ปอรู้ป่ะ
เป็นอาหารอ่ะเป็นอาหารอ่ะเป็นอาหารเป็นอาหาร
เอาเห็นแล้วมาเห็นแล้วเมื่อกี้
เป็นอาหารเหรอ
เออข้นสีขาวเป็นอาหาร
น้ำซุป
ใกล้เคียง
ๆใกล้ๆแล้วใกล้ๆ
ใกล้เคียง
ใกล้ละใกล้ละ
แล้วใกล้ๆแล้ว
ใกล้แล้วซุป
ซุปข้าวโพด
โอ้ยบอกเขาเลยนะบอกไอ้ ingredient ผิดไปนิดนึงซุปเห็ด
เอ
อ่า
อ๋อ
อ
กับไออันเนี้ยใบยากมากจะบอกว่า ตอก ตอกมื้อเช้าอะ
รู้ปะเนี่ย
ตอกมื้อเช้า
ต่อเมื่อเช้าไม่เห็นครับ
อ๋ออ่ะลองอ่ะลองทาย
ไข่
ข้าวแป๊บนึงนะ
อ่ะ
ข้าวสารเหรอ
ไม่ใช่
ขอเดา
อ่ะ
อ่ะ
มือ
ไข่ไข่แบบไข่
ออมเล็ตเหรอครับ
ไม่ใช่
ไข่แบบเหลวๆอ่ะมันคือไข่อะไร
มันเรียกว่าไข่อะไร
คน
ไข่ลวกไข่
มันเรียกว่าไข่
เอ้
เออไข่
ลวก
ยเก่ง
ลวก ว่าวันนี้สนุกมากวันนี้ขอบคุณทั้งเชนและโอปอลมากนะคร
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับขอ
ขอบคุณ
ะ
บ
ับ
ครับขอบคุณ
คุณครับ
ขอบคุณนะค
ฝาก
ครับ
ขอบคุณ
ซีรีส์ของ
ะ
ครับ
เขาด้วยอายุมั่นขวัญยืน
ครับ
เออ
กำลังสนุกเลยแล้วเขาดันบอกว่ามันดราม่าช่วง
ขอบคุณครับ
เออ
ต่อๆไปอ่ะมันจะยังไงอ่ะ
ให้เขาฝากอีกรอบดีกว่าอ่ะ
อ่ะยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้อ่ะเชิญติดฝากช่องทางติดตามได้เลยครับ
ครับ ก็ซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมเนื้อเรื่องเข้มข้นแน่นอนครับผม
อืม
ครับก็ ทุกวันพุธนะครับเวลา
อ่ะ
สี่ทุ่มสี่สิบห้าฮะทางช่องสามครับผมสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถดูได้ที่
<laughs> อ่า
วี ที วี นะครับตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
อ่
อ่า
ใช่ครับยังไงก็สามารถติดตามกำลังใจให้ปอกับพี่เชนได้ครับ
า ได้เลย
ครับ
เออ
นะจ๊ะอ่ะถือว่าวันนี้สนุกมากสำหรับทั้งคู่นะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้
เออ
Bill Please ไปปิดร้านเหนื่อยแล้วกลับบ้านก่อนอ่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้
ได้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
า